สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ เมื่อวานเนี่ยเราทำตัวเกล็ดมะพร้าวอบแห้งไปแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะทำเป็นคุกกี้มะพร้าวนะคะ ก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องกันนะเนาะ เผื่อใครไม่มีเกล็ดมะพร้าวที่หาซื้อได้ก็สามารถทำเองได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะประหยัดต้นทุนก็ลองเอามาทำเองดูนะ มันทำง่าย ก็ย้อนดูคลิปที่แล้วได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ในส่วนของตัวคุกกี้มะพร้าวเนี่ยก็เดี๋ยวเราดูวัตถุดิบกันนะคะสำหรับวัตถุดิบเนี่ยก็จะมีเนยค่ะ เราใช้เป็นเนยสดรสเค็มนะคะ ใครใช้รสจืดก็ได้นะ แต่ว่าก็อย่าลืมเติมเกลือลงไปประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แต่ว่าเราชอบใช้เนยเค็มเพราะว่ามันนัวกว่าอร่อยกว่านะ ลองดูใครที่ไม่เคยใช้นะคะ อันนี้เราใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมค่ะ มีแป้งเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม อันนี้เป็นน้ำตาลไอซิ่งค่ะ สามสิบกรัม สามสิบกรัมเนี่ยหวานกำลังดีแล้วนะคะ ไม่ได้หวานน้อยมากเกินไป แต่ก็ไม่ได้หวานมาก หรือว่าหวานแสบคอหวานเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นหวานที่กำลังกินได้เรื่อยๆเลยนะคะ สามสิบกรัมเนี่ย แล้วก็มีอันนี้เป็นเกล็ดมะพร้าวอบแห้งค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่เท่าไหร่ก็ได้ อยากใส่มากมากๆเลยก็ได้ แต่ว่าอะไรที่มันมากไปหรือว่าน้อยไปเนี่ยมันไม่พอดีเนาะ เดี๋ยวมันจะทำให้ขนมของเราไม่อร่อยได้นะ ก็ลองปรับดูอย่างวันนี้เราใส่ทั้งหมดประมาณหกสิบกรัมนะคะ แล้วก็มีผงฟูค่ะเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา วัตถุดิบมีแค่นี้เลยค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราจะเริ่มจากตีเนยให้เขามีความคล้ายตัวกันก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราใช้ตะกร้อไฟฟ้า เพราะว่าอยากจะประหยัดแรงแล้วก็ประหยัดเวลานะคะ แต่ว่าใครไม่มีตะกร้อไฟฟ้าสามารถใช้ตะกร้อมือได้นะคะ ออกแรงมากกว่าเสียเวลามากกว่าแต่ว่าทำได้เหมือนกันนะ ตีด้วยสปีดต่ำนะคะ ให้เนยของเราเนี่ยมีความคลายตัวค่ะ เนี่ยนะคะ ตีนิดหน่อยเขาก็จะมีความคลายตัวแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไป วันนี้ใช้เครื่องตีก็เลยใส่ลงไปทีเดียวหมดเลยนะคะ น้ำตาลไม่ได้ใส่เยอะ แต่ว่าถ้าใครใช้ตะกร้อมือเนี่ยให้แบ่งใส่ประมาณ สองถึงสาม รอบก็ได้นะ แต่ว่าเราใช้เครื่องตีมันสะดวกกว่าก็เลยรอบเดียวหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตีด้วยสปีดต่ำก่อนให้เขาเข้ากัน พอน้ำตาลกับเนยเนี่ยเข้ากันเรียบร้อยก็ให้เร่งสปีดเป็นสปีดกลางนะคะ แล้วก็ตีต่อจนกว่าเนยจะขึ้นฟูนะ ซึ่งเนยที่ขึ้นฟูเดี๋ยวเราจะตีให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะเนยก็ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตได้จากอะไร สังเกตได้จากสีของเขาแล้วก็ความฟูความเบาของเขานะคะ สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีที่ขาวขึ้นนะคะ แล้วเนื้อเนี่ยก็จะดูเบามากกว่าเนยตอนแรกนะคะ เป็นอันว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวเราปาดขอบอ่างนิดนึงจากนั้นนะคะเราก็จะร่อนแป้งอเนกประสงค์ แล้วก็ผงฟูนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมได้เลยนะคะ ร่อนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ไม้พายเนี่ยนะคะ คนตะล่อมให้ส่วนผสมของแป้งกับเนยเขาเข้ากันนะ ใครจะใช้เครื่องตีตีต่อนิดนึงก็ได้นะคะ ให้เขาพอเข้ากันแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ไม้พาย ตัวแป้งอันนี้เพื่อนๆห้ามตีนานห้ามคนนาน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเนื้อคุกกี้ออกมาเนี่ยเนื้อจะเป็นเนื้อที่หนักแล้วก็ไม่กรอบนะคะ จะเป็นเนื้อเหนียวนะ อันนี้ต้องระวังบางคนคนแล้วเพลินมือ รู้สึกว่าคนแล้วมันสนุกดี คนไปคนมาเนื้อเหนียวเลยนะคะ ก็คือมันจะเป็นคุกกี้ที่แบบไม่อร่อยละเนาะ คุกกี้ตัวนี้มันต้องมีความกรอบหน่อยๆ ร่วนแล้วก็หอม เนื้อคือจะไม่แข็งนะคะ คนแก่คนมีอายุเนี่ยจะชอบสูตรนี้เนี่ยนะคะ เราก็คนจนเนื้อของเขาพอเข้ากันแบบนี้ จากนั้นนะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่เป็นเกล็ดมะพร้าวอบแห้งของเราลงไป แล้วก็คนนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเขาเข้ากันนะเสร็จเรียบร้อยนะคะ คนนิดหน่อยเขาก็เข้ากันแล้วได้เนื้อประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็เตรียมเอาเขาไปกดลงถาดที่เราจะใช้อบกันได้เลยค่ะการกดลงถาดเนี่ยเพื่อนๆจะใช้อะไรก็ได้นะ บางคนมีตัวกดคุกกี้ที่เป็นรูปเป็นร่างก็ใช้ได้ แต่ว่าเราเนี่ยจะชอบใช้เป็นสกู๊ปตักไอติมนะคะ ขนาดใหญ่หรือเล็กก็แล้วแต่เท่าที่บ้านเรามีเลยเนาะ เราชอบชิ้นที่มันเป็นขนาดแบบพอดีคำนะคะ เราก็เลยใช้สกู๊ปที่ค่อนข้างเล็ก แต่ว่าจำขนาดตอนซื้อมาไม่ได้แล้วนะว่ามันคือขนาดเท่าไหร่นะคะตอนนี้นะคะเราก็กดตัวคุกกี้ของเราเนี่ยลงถาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวคุกกี้เนี่ยเขาจะยังมีความนูนมากอยู่นะ ถ้าหากว่าเอาเข้าไปอบอย่างเงี้ยมันเสี่ยงที่ตรงกลางเนี่ยมันอาจจะไม่สุกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ส้อมหรือว่าตัวกดก็ได้นะคะ กดให้เขามีความแบนลงนิดนึงนะ เวลาอบเนี่ยมันจะได้สุกแบบทั่วถึงนะคะ พอกดเรียบร้อยนะคะ เราก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ใช้ไฟบนล่างพัดลม แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาที หรือว่าถึงประมาณ ยี่สิบ นาที มันต้องแล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ก็ลองดูว่าเตาของเราเนี่ยมันเสถียรแค่ไหนนะ ก็ เอาตามที่เรารู้สึกว่าสีมันใช้ได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะ ก็ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราเอาเข้าอบกันเลย ตอนนี้ก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราพักเขาเอาไว้ให้อุ่นๆ แล้วก็ค่อยเอาไปจัดเสิร์ฟ หรือว่าค่อยเอาไปเก็บใส่กระปุกใส่ถุงนะคะ อันนี้พักไว้ได้เลยค่ะ พอเขาอุ่นแล้วนะคะ เราก็เอามาเก็บใส่ถุง แล้วก็ซีลปิดปากถุงแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเก็บได้ค่อนข้างนานค่ะ คุกกี้ตัวนี้ไม่มีไข่ ไม่มีนมนะคะ เป็นส่วนผสมที่ ค่อนข้างจะไม่ได้เสียง่ายนะ เพราะฉะนั้นก็จะเก็บได้นานนิดนึงนะคะ เก็บในตู้เย็นก็ได้ หรือว่าเก็บในอุณหภูมิห้องปกติก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเก็บในตู้เย็นนะเขาก็จะมีความหนึบแบบ เหมือนเนยมันจะมีความหนึบมากขึ้นน่ะ ก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่ชอบรับประทานแบบเย็นๆนะคะ ก็ลองดูค่ะ คุกกี้ตัวนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยหอมกลิ่นของมะพร้าวกลิ่นเนย แล้วก็เนื้อสัมผัสไม่แข็งไม่แน่นเกินไปนะคะ เป็นความกรอบที่ยังมีความนุ่มผสมอยู่ ค่อนข้างอร่อยค่ะ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปทำดูนะคะ คนที่มีอายุแล้วเนี่ยน่าจะชอบสูตรนี้นะ ทำให้คุณแม่คุณพ่อหรือว่าคุณย่าคุณยายที่บ้านรับประทานดูค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆน่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะ สำหรับวันนี้เนี่ยสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ